จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดค่ายวิชาการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สอง เครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สู่จังหวัดพัฒนาร้อยเอ็ด สารคาม วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมสารเกต ฮอลล์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ดอกเตอร์กนก ยนต์ชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมค่ายวิชาการระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี หรือเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน คู่จังหวัดพัฒนาร้อยเอ็ด มหาสารคาม โดยมีนายจักรวาล เจริญทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูนักวิชาการศึกษา ศึกษานิเทศบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน นายจักรวาล เจริญทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา กล่าวรายงานว่ากระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายจัดตั้งโรงเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนมีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โดยจัดแบ่งเครือข่ายระดับภูมิภาคออกเป็น เก้า เครือข่ายทั่วประเทศ สำหรับเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เป็นโรงเรียนแม่ข่าย และมีโรงเรียนในเครือข่ายร่วม ยี่สิบหก โรงเรียน ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมหาสารคาม เป็นคู่จังหวัดพัฒนามีโรงเรียนร่วมกับโครงการ เจ็ด โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนสตรีศึกษา โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม โรงเรียนสารคามพิทยาคม โรงเรียนผดุงนารี โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร โรงเรียนวาปีปทุม และโรงเรียนบรบือวิทยาคาร ในการนี้โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมค่ายวิชาการโดยมีวัตถุประสงค์หลักได้แก่เพื่อส่งเสริมกระบวนทัศน์การเรียนรู้ด้านการทำโครงงานวิทยาศาสตร์แบบบูรณาการตามแนวทางของ เอส ที อี เอ็ม พัฒนาทักษะด้านการนำเสนอผลงานของนักเรียนในสาขาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เตรียมความพร้อมนักเรียนสำหรับการแข่งขันในระดับต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และเสริมสร้างความสามัคคี การทำเป็นทีมและกระบวนการกลุ่มเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ดอกเตอร์กนกยนต์ชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ดกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ในโครงการห้องเรียนพิเศษ ให้มีโอกาสขยายขอบเขตความรู้จากภายในห้องเรียนสู่โลกแห่งการปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง อันสอดคล้องกับการส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งด้านการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ กิจกรรมค่ายยังเป็นโอกาสให้นักเรียนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ฝึกฝนความรับผิดชอบ การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเชื่อมั่นว่าทุกก้าวของการเรียนรู้ในวันนี้จะเป็นรากฐานสำคัญสู่อนาคตที่มั่นคง และเปี่ยมไปด้วยศักยภาพของเยาวชนไทย คมกริช พวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม